อ้าวกรรมการสั่งปล่อยวัวครับกรรมการสั่งปล่อยวัว ดำดำมาจากเข้านะ ดำสิมาจากเข้านะครับ ยังมาตองหัวนะยังมาตองหัวนะยังมาตองหัวนะอ้าวตองหัวตะเขาครับตองหัวตะเขานะ
แดงไม่เอาแดงต่ำตาไม่เอานะครับสมาชิกแดงต่ำตาไม่เอาครับ แดงเอาไม้แดงเอาไม้ ต่อวัวต่อข้อเลยใช่ไหมครับ
ต่อแล้วนะต่อแล้ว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 
ต่อวัวต่อข้อแล้วนะไม่เอาไปเลยนะแดงนะ
แดงบาสู้นะแดงบาสู้นะ หัวยังอยู่สองไม้นะครับหัวอยู่สองไม้นะ อ่าดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว อ่าแดงเบาไหมนะแดงเบาไหมนะครับ
หัวอยู่อย่างว่าตรงไม้นะครับตรงไม้นะครับ
ไม่เดียวแล้ว
ไม้เดียวเร็ว
ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว
เอาได้ไม้เดียวเร็วครับได้ไม้เดียวเร็วได้ไม้เดียวเร็ว
แห่แห่ตื่นตื่นนะครับ เบาไหมนะตัวแดงเบาไหมนะ ไม่เอาไม้นะครับไม่เอาไม้นะ ลงไปครึ่งคันนะนะลงไปครึ่งคันนะสมาชิก
กำแดงติดเลยนะครับกำแดงติดแล้วก้าวไม่ก้าว ไม่ไม่ไม่หน้าไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้ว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 
ผ่านใกล้จมนะผ่านใกล้จมแล้วนะบ่น่าจะมีปัญหานะครับดำรอชูดำรอชูดำรอชูดำชนะเลยนะดำชนะเลยดำชนะเลย สองนาทีครับสองนาทีนะ
ดำจะนาเลยดำจะนาเลยดำจะนาเลยครับ